สวัสดีครับผมต้นนะครับ ก็วันนี้ อ่าเป็น วันเสาร์นะครับ วันที่สิบสี่สิงหานะครับ ใครที่ ปลูกเสาวรสเข้าไว้นะครับ ถ้ายังไม่ออก ถ้ายังไม่ออกไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็พอจะมีติดบ้างแล้วนะครับ ช่วงเดือนสิงหานะครับ นี่ครับ ติดแล้วนะครับ นี่ มีติดบ้างแล้วนะครับ ก็ หลายหลายหลายลูกนะครับ หลายนะครับ ไม่ ไม่ค่อยได้ดูแล ก็เลย มันก็ได้แค่นี้ครับ นี่ไม่ค่อยดูแลนะ ช่วงนี้ใครอยากจะปลูกเสาวรสนะให้ไปดู เสาวรสที่ ที่ที่พันธุ์ที่เราชอบ นี่มีครับเนี่ยอยู่ในใต้ใบเนี่ยนี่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  นี่นี่นี่ใต้ใบนี่นะครับ ไม่ค่อยแจ่มนะ มันไม่ใช่ auto focus ตั้งนะ นี่ ครับ มีครับลูก สีม่วงครับ ใครที่ อยากจะปลูกเสาวรส ช่วงนี้ก็ไป หาซื้อลูกพันธุ์ได้เลย ไม่ไม่เยอะนะครับตอนนี้ไม่เยอะสู้ปีปีนั้นไม่ได้ ปีที่ผมโพสต์ไปใหม่ๆ ฮะ ไม่เยอะนะครับ นี่ เป็นบางดอกก็ ถูกแมลงกัดกิน เราก็ไม่ได้ค่อยสนใจเนี่ยถูกเนี่ยอันนี้มา นั่นแหละ นี่ นี่เริ่มรกละเพิ่งจะได้เนี่ย เนี่ยลูกนี้ลูกสวย พันธุ์ มันมันจะสีม่วงเข้มเลยแต่ว่ามาอยู่ที่ บ้าน ที่ปลูกของผมมันกลายพันธุ์ ถ้าเราเอาลูกนี้ไป ทำพันธุ์เลย มันไม่สวยนะครับเพราะว่ามันจะต้องกลายไปอีก ต้องม่วงเข้มเป๊บเลยดำปีเลยนะครับ กิ่งพันธุ์ของเขาที่ซื้อมาจากบุรีรัมย์ ซื้อมาจากลำปางมั่ง ไปเที่ยวที่ไหนก็ หาซื้อมา มาถึงก็ ฝานใส่ กระถางบงเลย พอขึ้นแล้ว ช่วงเดือน ช่วงเดือน เมษา ก็ลงปลูก ก็ลงปลูกได้ นี่ครับนี่ ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเยอะ อยู่บน นู่นท่านปีนไปบนยอดนู่น อันนี้มันดูแล้วไม่ค่อยจะสมบูรณ์นักนะครับเพราะว่า เหมือนมันไม่ไม่มันไม่ไม่สมบูรณ์ จะมันเพลีย ก็ แมงวันทองอ่ะ แมงวันทอง มันมาเล่นก่อนเลย ครับ เนี่ย อันนี้ปลอดภัยจากแมงวันทองนอกเนี่ยนี่แมงวันทองเนี่ยมากวนนะ เนี่ย แมงวันทองมากวนนะ นะ อะไรนะ ถ้าใคร มี ความรู้ก็ช่วย คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะคะ ผมก็พยายาม เนี่ย เนี่ยลูก นี่ ไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ช่วงนี้ใคร ต้องติดแล้วนะ ใครที่ปลูกเขาไว้อะถ้าไม่ติด ก็ไม่ไหวแล้วนะ เนี่ยเนี่ย ติดติดแล้วบนร้านติดเยอะ พอได้อยู่ อืม ไม่มากเดินวนไปวนมาอยู่ตรงแถวๆนี้นะ มีแถมหน่อยนี่โอ้โห อยากจะบอกเหลือเกินว่า มะนาวบ้านผม ร่วงเรี่ยราดพื้น นู่น เห็นไหม ดกมาก นี่ มาก ดกมากแล้วก็รก เอาแค่นี้ก่อนนะเจอกันคลิปหน้า สำหรับคนที่ปลูกเสาวรสนะ สรุปแล้วว่า อันนี้เก็บแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุดมาแล้วเนี่ย เนี่ย หลุดแล้วเนี่ย แห้งแล้วเนี่ยกินได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันตก เตรียมหาพันธุ์ได้เลย ช่วงนี้เอาไป ผ่า อ่ะ นี่ ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์มันไม่รู้ ผ่าแล้วก็บงได้เลยผ่าเทใส่กระถาง ที่มีกาบมะพร้าวให้ชุ่มๆบงได้เลย นะ บงได้เลย ขอบคุณครับที่รับชม